Clippy TV
Facebook นี่แหละ ที่จะเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดของพวกเรา
นี่ หาเร็วๆหน่อยดิอยากจะรู้เหมือนกันว่าซิงจริงหรือเปล่า
รอหน่อยสิคะ
แต่ไม่เข้าใจว่าจะชวนผมมากันทำไมคนยิ่งจะทำงาน
โอ้โหไอ้เป้ นี่ได้ข่าวว่าตอนนี้ไปชวนยังนั่งดูหนังโป๊อยู่นะ
นั่นงานหลักผม
อ้าวงานรองอ่ะ
งานรองก็
โอ้ย ไอ้เป้ นี่ไม่คิดเลยนะว่านิสัยเนี่ยจะเหมือนหน้าตาเลย
ดีใช่ไหมพี่ ผมมาแล้วพี่นะ
ทำไม
มา
ไปไหน
ไปเอาปืนมาเช็ดเล่น
เฮ้ย เป้กลับมาอยู่ด้วยกันก่อน
เจอแล้วค่ะทุกคน
เนี่ยไอเดียมยังซิงอยู่จริงๆเหรอวะเนี่ยโคตร Amazing
แอปเปิลนี่แหละค่ะจะเป็นคนเปิดซิงไอเดียเอง
แอปเปิล นี่เธอไม่ได้ใสๆอ่อนต่อโลกเหรือเนี่ย
คือแอปเปิลหมายถึงว่าอุ๊ยเราสองคนซิงเหมือนกันเลยนะอย่างนี้ค่ะ ไม่เชื่อแอปเปิลเหรอคะ จะลองไหมล่ะ กลัว
แอปเปิลนะ
คน
เฮ้ยนี่ เดี๋ยวเธอจะทำอะไร
คุณธันวาคะ ลงคะแนนให้แน่เถอะนะคะ นะคะ นะ นะคะ
นี่
นะคะ
เธอกำลังขอร้องฉันอยู่นะเนี่ย
แน่ไม่เคยขอร้องใครมาก่อนอะ แต่ครั้งเนี้ย แน่ขอนะคะ นะคะนะนะคุณธันวานะ
นี่
นะ
เธอคิดว่าเธอเนี่ยหุ่นไม่ดีพอจะสู้มาริโกะได้ใช่ไหมล่ะเลยต้องมาขอร้องฉันเนี่ย
ไม่รู้แหละ แต่ครั้งเนี้ย แน่ขอละกัน ในฐานะที่เราเป็นคู่มั่นกัน นะคะนะ นะคะ นะคะนะ
ได้ ได้จ้ะได้
คุณเนี่ย ก็มีน้ำใจเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่ามีข้อแม้นะ คือ เธอเนี่ย จะต้องไปดื่มกับฉันคืนนี้
ดื่มกับคุณเนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะ
ว่าแล้วมาริโกะเนี่ยมันเหมาะจริงๆที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ยาลดความอ้วน
ไม่ได้ค่ะ คืนนี้แน่จะไปดื่มกับคุณเอง แต่แน่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ
แย่แล้วค่ะแย่แล้วค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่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 เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย ไอเดียของฉัน
ขอโทษค่ะแอบกลัวไปหน่อยอะค่ะ
หนีอะไรมาครับ
ก็หนีไอ้สองตัวนั่นนะคะมันจะลวน
แอปเปิ้ลจ๋า
อย่าช่วยแอปเปิ้ลด้วยค่ะมันลวนลามแอปเปิ้ลน่ะ
จริงเหรอครับพี่
จริงเจิงอะไร ทำเป็นพระเอกปกป้องผู้หญิง ประจานเลยไหมพี่ เห็นแล้วมันไส้
ดีน้อง สาวในออฟฟิศเนี่ยจะได้เลิกกินมันสักที
ทุกคนฟังทางนี้ฉันมีอะไรจะบอก คือว่า ทุกคนจงฟัง ไอเดียที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ มันยังซิงอยู่
ไอเดียยังซิงอยู่จริงๆเหรอคะ
อุ้ย น่ารักจังเลยอะ มาริโกะ
อยากเปิดซิงผู้ชายมาตั้งนานแล้วอะค่ะ
มันเท่กว่าเก่าอีกครับพี่
นั่นจี
ก็แอปเปิ้ลบอกแล้วว่าอย่าพูดอย่าพูดเป็นยังไงล่ะเห็นไหมยีมาริโกะมันชอบไอเดียมากกว่าเดิมอีก
โอ้ ไหนวะผู้หญิงสมัยนี้ชอบผู้ชายอ่อนๆเหรอ
แอปชอบแข็งๆนะคะ
โอ้ย
ช่างสมชายจ๋า
เข้ามาทำอะไรเนี่ยฮะ มันทำลีลาแบบนั้นจะมายั่วผมเหรอนี่ผมจะบอกให้นะเห็นผมแบบนี้ผมก็เลือกนะครับ
แต่สมชายฉันไม่ได้มาให้แกหืนใส่ฉัน
อ้าว
ฉันมีเรื่องมาปรึกษาฉันอยากลงแข่งพรีเซนเตอร์โฆษณายาลดความอ้วน
อ๋อเหรอ
ให้คำปรึกษาสักนิดนึง
อ๋อเหรอลองดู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 
เป็นไงล่ะชุดนี้
อ๋อจะใส่ชุดนี้
อ่าฮะ
ลีลี
อ๋อหญิงลี
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนหญิงลี
ฮะ
เหมือนลีน่าจัง
เบอร์ 3เลือกเลยนะ
เออใช่
ไป ต่อไปถือกัน
เอ้า ทำไมอ่ะ
งั้นอันนี้โดนแน่นอน
เออ ชุดนี้แล้วก็เหมือนลี
อันนี้ลีแน่นอนหญิงลีป่ามาแล้วป่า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 
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่หญิงลี
เอา
อันเนี้ยเหมือนด็อกเตอร์เสรีเลย
จะ ลีออกโอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอ่ะ
ป้าเนี่ยจะพาผมเข้าคุกอยู่แล้วเนี่ยนี่ อยากชนะใช่ไหม
ใช่
พนมมือ
พนมมือโอเค
ผมมีชุดหนึ่งใช่พนมไว้เนี่ยแหละอย่างนั้นแหละนะ
แล้วมันดียังไงพนมมือเนี่ย
โอ้ยเด่นเด่นเด่นโอ้เด่นแน่นอนใช่
ไอ้ยาชนะ ชนะชัวร์ชนะชัวร์
ทุกคนอ้าปากค้างเลยแต่งชุดผมนี่นะ
ไอ้เหี้ย อ่าฮะ
นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ก็คือ อ๋ออันนี้จะสวยเลยใช่ไหม
อันนี้นี่ สวยเลยรับรองสวยเลยใช่
สวยเลย เฮ้ยนี่เป็นพรีเซนเตอร์แน่ๆไอ้เหี้ย
นี่ มีชื่อชุดด้วยนะ
ไอ้ยะ
เขาเรียกว่าชุดคอนเซ็ปต์มัดตาสังอะ
ทำไม
ท่องไว้ท่องไว้
ทำไมคอนเซ็ปต์มัดตาสัง
ชนะแน่นอนใช่
ขอบใจมากช่างของเขา เอ๊ะเดี๋ยวมัดตาสัง มันมัดกรอบดิตาสมใจกลับมาเคลียร์กับฉันเดี๋ยวนี้ดูดิแล้วจะออกยังไงตาสมใจ กลับมาไอ้นี่
เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมต้องมากินในออฟฟิศด้วยอ่ะโอ้ขนมอะไรเนี่ย
ก็ถ้าไปกินข้างนอกแล้วคุณพาแน่เข้าม่านรูดแน่ทำไงคะ
ฉันทำได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าเกิดฉันอยากจะทำไม่ว่าที่ไหน แล้วยิ่งถ้ากินเหล้าเข้าไปนิดแล้วก็ เรียกว่า ได้ทุกที่ทุกเวลา outdoor รู้จักเปล่า
อืม อืม เออ
เชียร์
แน่ไม่ดื่มค่ะแน่กินเจ
ไม่ได้
ฮะ
เออ จม อุ้ย รีบเหรอ ต่อเลยนะจ๊ะ
โอ้ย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  ลืมกุญแจบ้านได้ยังไงเนี่ย โอ้
ใครมารบกวนครับ
ย ใครออกคนสุดท้ายแล้วไม่ยอมปิดไฟเนี่ย โอ้ย น่าจะครบละ
คงไปแล้วมั้งคะ อย่าลืมลงคะแนนให้แน่นะคะ แน่อยากไปเมืองคานมากมาก
เวลาเธอเมาเนี่ย ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ